สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaมันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะ ไพ่เป็นแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ ควีนถือถ้วย10 ดาบ แล้วก็ 8 ดาบ Justice ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ โอ้ Four of Cups นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวมีนลัคนามีนเขาคิดอย่างไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ เท่าที่ดูนะครับสำหรับชาวมีนอาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่กับความรู้สึกบ้างบางคนนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะดูมีความรู้สึกเหมือนแบบยังมืดแปดด้านอยู่กับปัญหาความรู้สึกแล้วก็ดูเหมือนกับมี ความนอยๆอยู่ในเรื่องของความรู้สึกเหมือนกันอาจจะยังแบบ ยังไม่สามารถตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างเต็มที่นะครับอาจจะดูมีความรู้สึกเหมือนกับแบบ คิดตัดสินใจอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบคิดมากวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกแล้วก็อาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะดู มีความรู้สึกในเรื่องของความเซนซิทีฟง่ายกับในเรื่องของอารมณ์ด้วยเพราะว่าดาวประจำ ตัวของคุณเนี่ยเดินหน้าไปในเรือนที่3ของลัคนาก็จริงแต่มีดาวศุกร์และราหูเนี่ยกุมลัคอยู่มันเลยทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ emotion ต่างๆที่ค่อนข้างดูแบบหลากหลายจับต้นชนปลายไม่ถูกมันเลยทำให้เขาตัดสินใจไม่ถูกสำหรับตัวคุณก็เป็นไปได้เพราะคุณอาจจะลึกซึ้งในเรื่องของความรู้สึกอะไรแบบก็กับความรักความสัมพันธ์เยอะนะครับมันเลยทำให้เขาอะตัดสินใจไม่ถูกว่าตกลงแล้วคุณจะยังแบบโอเคกับเขาไหมหรือจะเดินไปกับเขาไหมหรือว่าจะหยุดแค่นั้นหรือว่ามันมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเซนซิทีฟง่ายเกินเลยทำให้เขาอะหวั่นไหวต่อความรู้สึกกับตัวคุณมากขึ้นเหมือนกัน ครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเพิ่มเติมนะว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่6ถ้วย เด็กถือดาบ Wheel of Fortune 8 ดาบมา 2 ใบเลยนะครับ แล้วก็อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือ Five of Cups อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Star เนาะทีนี้ผมขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับเอาไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพราะว่า 8 ดาบมาเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับจะเป็นอย่างไรกันต่อ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับความรักความสัมพันธ์น่ะค่อนข้างที่จะดูมีพลังงานในลักษณะของความรู้สึกที่เขาอาจจะดู อย่างที่บอกแหละคาดหวังกับความรู้สึกของตัวคุณเยอะหน่อย แต่ว่าคุณก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าให้กำลังใจเขาหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะแบบว่าค่อยพูดค่อยตัดสินใจ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะดูใช้อารมณ์บ้างเหมือนเด็กๆนิดนึงนะครับ ก็อยากจะเรียกร้องความสนใจบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ยมันก็มีบ้างนะครับ อาจจะทำพฤติกรรมเหมือนเด็กๆอะไรแบบเนี้ย แต่ความรักความสัมพันธ์เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้อยู่นะครับ มีไพ่ The Star มานะ แล้วก็มีไพ่ กงล้อแห่งโชคชะตา เหมือนเขาค่อนข้างที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อยู่ เหมือนกับเขาจะสามารถฟื้นฟูสถานะความรู้สึกกลับมา แล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ยังไงคุณก็มีแรงดึงดูดในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณค่อนข้างเยอะ แค่คุณแบบพยายามอ่อนให้เขาลงนิดนึง หรือพยายามใส่ใจดูแลกับเขามากขึ้นหน่อยนึง มันก็อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกโอเคขึ้นแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตามาพร้อมกับไพ่ The Star เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะแบบ healing ตัวเองได้ แล้วก็กลับมามีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ ที่ทำให้ความรักของคุณนั้นกลับมา เป็นในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดีได้เหมือนเดิมนะครับ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาอาจจะดูมีปัญหาในเรื่องของ ความคิดหรือทัศนคติใดๆที่มีต่อตัวคุณ เพราะว่าเขาอาจจะดูมีความเซนซิทีฟเหมือนกัน หรืออาจจะได้รับแรงบางสิ่งบางอย่างกดดัน ก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกแบบอยากจะ เรียกร้องความสนใจ หรือว่าอาจจะดูมีความรู้สึกอยากให้คุณใส่ใจดูแลเขามากขึ้น ก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกแบบนอยๆอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันก็สามารถที่จะโอเคได้นะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือไพ่มันหมายความว่า มันจะมีสิ่งดีๆกลับมา หรือสามารถเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีได้เนาะประมาณนั้น เพราะว่าชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนยังไงก็ยังมีแรงดึงดูดอย่างที่บอกไปว่ายังมีโอกาสที่เขาจะปรับและเปลี่ยนแปลงเข้าหาตัวคุณได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันเนาะทีเนี้ยไพ่บอกว่า ชาวมีนลัคนามีนเนี่ยอาจจะต้องให้เวลากับเขานิดนึงในการตัดสินใจ เพราะว่า8ดาบมา2ใบเลยนะ มันหมายถึงเขามืด8ด้านน่ะ ถ้าภาพเนี้ยจะเล่าภาพได้ดีขึ้น เหมือนกับเขากำลังร้องห่มร้องไห้นะครับ เสียใจ แล้วยืนอยู่บนหน้าผาที่มันไม่มีทางไปอ่ะ แล้วดาบมันคืออุปสรรคที่เขาถูกล้อมรอบไว้อยู่ มันเลยทำให้เขาหมดความเชื่อมั่น หมดความมั่นใจ หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพราะว่าเขามองไม่เห็นอนาคตมองไม่เห็นสิ่งที่เขาควรจะเดินต่อ มันเลยทำให้เขา มีความ negative แล้วก็ sensitive ง่าย เห็นไหมครับ ถ้าเรารู้เหตุผลที่มาที่ไป บางครั้งเราอาจจะเข้าใจเขาได้ดีกว่าเดิม หรือเราอาจจะปล่อยวางความรู้สึกที่มีต่อเขาที่เป็น ด้านลบได้ดีกว่าเดิมก็ได้ ถ้าเกิดเราเข้าใจว่า อ๋อ ทำไมเขาถึงเอาแต่ใจ ทำไมเขาถึงนอย ทำไมเขาถึงแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรเงี้ย เหมือนแบบเอาแต่ใจเหมือนเด็กอะไรแบบเนี้ย บางครั้งอ่ะ ถ้าเรารู้เหตุที่มาที่ไปนะ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างอ่ะง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่เป็นด้วยอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้ชาวราศีมีนและลัคนามีนลองปรับมุมมองปรับความคิดก่อน เพราะเขาอ่ะนะครับ ถ้าได้รับการ แคร์หรือใส่ใจนิดนึงนะ มันจะทำให้เขาสามารถตัดสินใจแล้วก็ก้าวไปสู่ความรู้สึกและพัฒนาตัวเองได้อย่างดี เพราะว่าไพ่ใบนี้คือ Justice กับไพ่ราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยคือถ้าเกิดเขาได้รับความรู้สึกในเรื่องของความแคร์หรือความรู้สึกที่แบบเรายังให้ความสำคัญกับเขาบ้าง มันก็ทำให้เขาดึงเขากลับมาได้อะเนาะ เพราะว่าเหมือนตอนนี้เขากำลังเหมือนกับยืนอยู่บนหน้าผามองอะไรไม่เห็นน่ะ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะดูมีความหวังที่ดีขึ้น ตัดสินใจที่จะแบบเดินหน้าต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นไพ่เนี่ยให้พลังงานของชาวมีนเนี่ยว่าเขาอาจจะกลับมาเป็นคนที่ดีหรือคนที่คุณต้องการได้อีกครั้ง แค่อาจจะต้องให้เวลาแล้วก็แคร์เขามากอีกหน่อยนึง หรือใส่ใจกับเขามากขึ้นอีกนิดนึง อาจจะทำให้เขามีความมั่นใจที่จะกลับมาเป็น คนคนเดิม หรือความรู้สึกเดิมๆดีๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหมือนเขากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะตัดสินใจอย่างไร แค่เราแคร์เขานิดนึงนะ ทุกอย่างก็น่าจะง่ายกว่าเดิมมากขึ้นเลยแหละ เพราะว่าไพ่บอกว่าเขาสามารถจบปัญหาตรงนั้นลงไปได้อยู่นะครับ เพราะมีความรู้สึกว่าแบบมันก็เคลียร์ใจในระดับหนึ่งว่าเห็นเหมือนคุณยังแคร์เขาอะเขาก็ยังมีความรู้สึกไปต่อได้ เพราะตอนนี้เขากำลังแบบ เหมือนก้มหน้าก้มตาอยู่กับปัญหากับความรู้สึกที่ผิดหวังว่าคุณอาจจะแบบไม่ได้ สนใจเขาไม่ได้ง้อเขาหรือไม่ได้ให้ความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกแบบน้อยใจเสียใจเศร้าใจแบบนั้นเป็นต้นคุณอาจจะมีคำถามนะครับว่าแล้วตัวฉันล่ะ บางทีมันไพ่มันกลับมุมมองได้อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าให้พยายามฮีลลิ่งความรู้สึกแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นฟื้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะทำให้เขากลับมาหาตัวคุณแล้วก็ที่ดีกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งการปลดปล่อยพลังงานในลักษณะของความเป็นเนกาทีฟครั้งนี้มันจะนำมาซึ่ง การเริ่มต้นสิ่งดีๆการพัฒนาดีๆความรู้สึกดีๆแล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นหวานชื่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะประมาณนั้นก็ถ้าเกิดใครที่ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่เป็นแบบไพ่บอกเลยให้เราพยายามใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆดูไปก่อนแล้วก็พยายามอย่า อย่ากดดัน แล้วก็อย่าพยายามไปแบบแค่นี้เองเรื่องแบบนี้เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ยการพูดสิ่งเหล่านี้มันเป็นการบั่นทอน มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจอะนะครับ แล้วมันก็จะติดลบแล้วก็จะเป็น negative ต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้าเราอะแค่แบบปลอบเขาเล็กน้อยปลอบเขานิดนึงอะไรเงี้ยครับ อาจจะดูมีความรู้สึกที่ทำให้เขาอะเริ่มที่จะแบบ หันกลับมา รักตัวเองมากขึ้น หรือว่า หายนะครับ หรือโอเคกับความรู้สึกที่มีต่อตัวเราอะดีขึ้นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยแค่เราเปลี่ยนมุมมองนิดหน่อย แล้วทำอีกนิดนึง ทุกอย่างก็น่าจะดูโอเคขึ้น ดูง่ายขึ้น แล้วก็ปรับในมุมมองของความรู้สึกแล้วก็ทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ได้มากขึ้น แบบนี้ต่อยอดและพัฒนาได้ดีกว่า แบบนี้เป็นต้นเนาะลองปรับมุมมองดูก่อนนะครับว่ามันจะโอเคไหมถ้ามันโอเคไปต่อ แต่ถ้ามันมีความรู้สึกว่ายอมก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกแบบไม่โอเค อันเนี้ยค่อยว่าค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเรายัง ไม่ทำก็ลองทำดูก่อน อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้น และง่ายขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่เขากับเราจะกลับมามีความรู้สึกดีๆกันได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วทำให้ฟื้นฟูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะ อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ